สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนโฟนที่น่ารักกันทุกท่านครับ และคลิปในวันนี้ครับเราจะมารีวิวขาตั้งมือถือไม่ใช่นะครับ เราจะมารีวิว Samsung Galaxy A14 Series ซึ่งจะมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Up Let's go สำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy A14 นะครับที่ผมพูดว่าซีรีส์เนี่ยเพราะว่าเขามีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่รองรับ 4G หรือว่า LTE ปกตินั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึงก็จะรองรับเป็นเครือข่าย 5G นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยนะครับหลังจากที่ผมใช้งานได้ประมาณ 1 สัปดาห์ก็แล้วกันนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่เจ้าตัว A14 ที่เป็น LTE หรือว่า 4G กันก่อนนะครับจริงๆผมพูดสเปคควบคู่กันไปก็ได้นะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมันมีสเปคที่คล้ายคลึงกันอยู่บ้างนะครับแต่ว่ารวมเลยแล้วกันนะครับสเปคนะครับทั้งคู่จะให้ขนาดหน้าจอมาเท่ากันเลยนะครับ 6.6 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus เหมือนกันทั้งคู่เลย ส่วนในเรื่องของ panel หน้าจอเนี่ยทั้งคู่เลือกใช้เป็น PLS LCD นะครับส่วนเรื่องของค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยตัว LTE นะครับหรือว่าตัว 4G ปกติเนี่ยให้ค่า refresh rate มาอยู่ที่ 60 Hz ธรรมดานะครับแต่ว่าที่เป็น 5G เนี่ยให้ค่า refresh rate มาที่ 90 Hz นะครับส่วนในด้านการทำงานทั้งคู่จะรันมาด้วยกับ Android 13 ทั้งคู่ครับครอบทับมาด้วย One UI นะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี่ต่างกันตัว 4G ให้มาเป็นเวอร์ชัน5.1 นะครับแต่ว่าตัว 5G เนี่ยให้มาเป็นเวอร์ชัน5.0 ส่วนชิปเซ็ตเลือกใช้แตกต่างกันนะครับในฝั่งของเจ้าตัว LTE นะครับหรือว่าตัว 4G เนี่ยเลือกใช้เป็น Exynos 850 Octa Core ส่วนในฝั่งของ 5G เนี่ยเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 700 5G นั่นเองนะครับผมก็จะแตกต่างกันออกไปนะส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยอันนี้ต่างกันมากเลยนะครับกล้องเนี่ยในฝั่งของเจ้าตัว LTE หรือว่า 4G ให้เลนส์กล้องหลังมาทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide 5 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนเจ้าตัวที่เป็น 5G เนี่ยให้มา 3 เลนส์เหมือนกันแต่ว่าแตกต่างกันนะครับตัว main หลัก 50 ล้านเหมือนกัน แต่บวกมาด้วยกับเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้านะครับทั้งคู่ให้ความละเอียดมาเท่ากันนะครับก็คือ 13 ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่จะให้ความจุมาเท่ากันครับ 5,000 มิลลิแอมโดยทั้งคู่ครับจะให้ความจุนะครับหรือว่า storage ให้มาถึง 128 กิกะไบต์กันเลยทีเดียวสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับโอเคเริ่มต้นกันที่เจ้าตัว A14 ที่เป็น LTE หรือว่า 4G ปกติก่อนนั่นเองนะครับจากการดีไซน์เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้าตัว A14 ที่เป็น 4G นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีลวดลายที่เป็นเส้นนะครับจะเป็นขีดขีดแบบนี้นะครับขีดแนวตั้งแบบนี้ ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว 5G เนี่ยก็จะเป็นลายก้นหอยนะครับจะเป็นขดๆแบบนี้นะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอประมาณเลยนะครับส่วนในด้านของหน้าจอดีไซน์เป็น Infinity V Display เหมือนกันทั้งคู่นะครับเริ่มต้นนะครับจากเรื่องของหน้าจอก่อนละกัน สิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคที่สุดก็คือขนาดหน้าจอแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอนะครับอย่าง gen เก่าๆนะครับอย่างเจ้าพวก A13 อะไรแบบเนี้ยตัวนั้นจะเป็นจอ HD Plus นะครับซึ่งรอบนี้เจ้าตัว A14 เนี่ยพัฒนานะครับให้ความละเอียดมาเป็น Full HD Plus กันเลยทีเดียว ก็จะสามารถดูคอนเทนต์ได้สมจริงมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของค่า refresh rate เนี่ยอันนี้ผมก็ถือว่าโอเค นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น 60 Hz นะครับแล้วก็ 90 Hz สิ่งที่หลายๆ คนคิดในใจเหมือนผมว่าทำไมไม่ให้ 90 Hz มาเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าราคา 2 ตัวนี้มันต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับมีตัวหนึ่งที่ได้เป็น 60 Hz แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้เป็น 90 Hz นะครับส่วนเรื่องของความสว่างหน้าจออันนี้ผมแปลกใจมากนะเพราะว่าในฝั่งของเจ้าตัว 4G นะครับหรือว่า LTE เนี่ยผมรู้สึกว่าความสว่างของมันเนี่ยแอบน้อยกว่าเจ้าตัว 5G อยู่ประมาณนึงสำหรับเรื่องของหน้าจอนะส่วนเรื่องของความสวยงามนะครับสี contrast ต่างๆ ผมยอมรับว่า Samsung ก็ทำได้ดีนะครับส่วนเรื่องของการใช้งานนะครับด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยเลือกใช้เป็น Exynos 850 ใช่ไหมผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าการใช้งานทั่วๆไปหรือว่าการใช้งานปกติเนี่ยไหลลื่นนะครับโซเชียลเนี่ย Facebook IG TikTok อะไรต่างๆเนี่ยเล่นได้แบบสบายๆนะครับแอปธนาคารเล่นไลน์ชิลแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของการเล่นเกมนะครับสำหรับเจ้าตัว 4G หรือว่า LTE ตัวนี้นะครับคือผมก็ไปลองเล่นมาประมาณ 3-4 เกมนะครับก็มี Asphalt 9 นะครับมี ROV ก็มี PUBG นะจากที่ผมลองเล่นมาเนี่ย ROV นะครับถือว่าเล่นได้ดีเลยแหละนะครับปรับได้ 60 frame rate ด้วยนะครับแล้วก็จังหวะเข้า fight เนี่ยแทบจะดูไม่ออกนะครับถึงแม้ว่า frame rate มันจะตกๆอยู่บ้างนะ PUBG เนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถปรับ frame rate นะครับได้สูงถึง Ultra เลย แต่ว่าเราจะต้องปรับภาพกราฟิกให้อยู่ในระดับดีนะครับเพราะว่าผมลองปรับเป็นสมดุลกับ HD ดูแล้วนะครับค่อนข้างที่จะแอบกระตุกนิดนึงนะครับผมก็เลยเลือกใช้กราฟิกให้มันอยู่ในระดับดี แล้วก็ไปดัน frame rate สูงๆเอาจะดีกว่านะครับแล้วก็จังหวะเข้า fight เนี่ยก็มีกระตุกบ้างนะครับเพราะว่า chipset ตัวนี้มันก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ ส่วนเกม Asphalt 9 อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ต้องตั้งค่าให้มันสามารถใช้งานได้ลื่นนั่นเองนะครับจะทำให้เราไม่หงุดหงิดนะส่วนอุณหภูมิความร้อนเนี่ยอันตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่ายังจัดการได้กลางๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเล่นเกมนานๆเนี่ยมีความแอบอุ่นอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเล่นในอุณหภูมิห้องปกตินะต่อมามาลุยเรื่องของกล้องกันดีกว่า โดยรวมแล้วนะครับการทำงานเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้พอตัวเลยนะครับด้วยความที่ความจุมันเยอะนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเล่นหลาย ๆ เกมนึงเลย อยากถ่ายภาพหลาย ๆ ภาพอยากถ่ายวิดีโอตัวนี้ทำได้แน่นอน เพราะว่าความจุนะครับ storage เขาให้มาถึง 128 GB กันเลยนะครับโอเคมาต่อกันที่เรื่องของกล้องนะครับกล้องเนี่ยอันนี้ผมต้องยอมรับตามตรงเลยว่า ผมแทบจะไม่ได้ใช้เลนส์ macro เลย เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยผมก็จะใช้แค่โหมด Portrait กับโหมดปกตินะครับหรือว่าการถ่ายภาพ 50 ล้าน แล้วก็ใช้ AI เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพหน้าชัดหลังละลายนั่นเองนะฮะโดยภาพถ่ายเนี่ยผมต้องยอมรับว่าเจ้าตัว LTE หรือว่า 4G เนี่ยถ่ายภาพสวยมากนะครับผมรู้สึกว่าในราคานี้เนี่ยหาตัวเปรียบได้ยาก1แหละความละเอียดแน่นอนแต่2นะครับที่สำคัญที่สุดคือ skin tone ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกโฉลกกับผมมากๆนะครับก็เคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่า skin tone ในราคานี้นะครับค่อนข้างที่จะหาคู่ต่อสู้ได้ยากมากๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องของความละเอียดนะครับการจัดการหรือว่าลูกเล่นต่างๆ ในการปรับภาพที่เราถ่ายออกมาแล้วเนี่ยตรงนี้ทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายเซลฟี่นะครับส่วนตัวผมชอบนะเพราะว่ามันจะมีการถ่ายที่ขยายนะครับทำให้มันกว้างขึ้นได้นิดหน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะใช้ AI เข้ามาช่วยนะฮะแล้วก็สามารถถ่าย portrait กล้องหน้าได้ด้วยนะครับโดยรวมผมชอบมากสำหรับการถ่ายภาพนะครับตัวนี้แล้วก็การถ่ายวิดีโอตัวนี้สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 1080p นะครับ30 frame rate นั่นเองนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับเรื่องของกล้องผมชอบมากนะครับ
ทดสอบวิดีโอครับ Samsung A14 ตัว LTE แล้วก็ตัว 5G นะครับ พูดระดับปกตินะ แต่ว่าไม่ได้เดินนะครับ ทดสอบแค่ว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับ ก็ อยู่ ตอนนี้บ่ายโมงครับ แดดก็จะตกหัวนิดนึงนะครับ ลองดูว่าประมาณไหนนะครับ พูดปกตินะครับ ข้างๆก็จะเป็นถนน มีเสียงรบกวน ทดสอบวิดีโอกล้องหน้าครับของ Samsung A14 นะครับ ทั้ง LTE แล้วก็ตัว 5G นะครับ ตอนนี้ก็อยู่คาเฟ่นะครับ ผมไม่ได้เดินนะ จะถ่ายให้ดูว่า skin tone ประมาณไหน แล้วก็สีประมาณไหนนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงครับ ก็มีเสียงรบกวนนะครับ อยู่ติดถนน ลองฟังดูนะครับบรรยากาศ โอ้ชา ประมาณนี้ครับ
ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยแบตมันไหลหรือเปล่าเพราะว่าตอนเล่นเกมไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยรู้สึกว่าแบตแอบไหลนะครับแต่พอชาร์จเต็ม 1 รอบแบตแล้วเนี่ยมันอึดขึ้นนะครับมันก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพราะว่าพวกเรือธงอย่างพวก S23 Ultra เนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า 5,000 มิลลิแอมป์ถ้าเกิดว่าใช้งานทั้งวันเนี่ยอยู่ได้ครบวันแน่นอนนะครับโอเคสำหรับเจ้าตัว A14 นะครับ LTE หรือว่าตัว 4G ก็ประมาณนี้นะครับเรามาดูพี่ของเขาดีกว่านะครับผมในซีรีส์นี้ก็คือเจ้าตัว A14 ที่เป็น 5G นะครับในเรื่องของหน้าจอเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าความสว่างของเขาเนี่ยจะมีเยอะกว่าเจ้าตัว 4G นะครับนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็มันจริงๆมันก็ไม่นิดหรอกนะครับมันเห็นความแตกต่างว่าตอนเล่นอยู่กลางแดดนะครับตัวนี้เนี่ยจะสว่างกว่าประมาณนึงเลยนะครับส่วนเรื่องของการทำงานด้วยความที่มันเป็น Dimensity 700 นะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกลางๆหรือเปล่าบอกได้เลยว่าแรงมากนะครับคือตัวนี้เนี่ยนอกจากจะใช้งาน 5G ได้เร็วแล้วก็แรงแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเร็วที่สุดก็คือการเล่นเกมนะครับเพราะว่าผมไม่คิดว่า Dimensity 700 ที่อยู่ใน Samsung นะครับจะเล่นเกมได้ดีขนาดนี้เกมที่ผมเล่นเนี่ยก็เหมือนกันกับเจ้าตัว A14 LTE เลยนะครับ PUBG ROV Free Fire Asphalt 9 แต่ว่าตัวนี้ผมปรับสุดหมดแล้วก็เล่นได้ลื่นมากๆนะครับบอกได้เลยว่าใครที่อยากจะได้มือถือ 5G แล้วก็เล่นเกมได้ลื่นๆเนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับอาจจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ตัวนี้เล่นเกมได้ลื่นแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของกล้องนะครับด้วยความที่มันต่างกันที่เลนส์ Ultra Wide กับเลนส์ Depth นะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเลนส์ Ultra Wide แล้วก็ให้เลนส์ Depth มาแทนนะถามว่าเป็นยังไงนะครับเอาจริงๆตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับจากการที่ถ่ายมาแต่เมื่อจับมาเทียบกันเห็นความต่างอย่างชัดเจนนะครับส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้าตัว A14 LTE เนี่ยถ่ายภาพได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skin tone นะครับเจ้าตัว 5G ตัวนี้ถ่ายภาพออกมาเนี่ยผมไม่เคยเห็น Samsung ทำ skin tone นี้ประมาณไหนนะครับมันค่อนข้างที่จะอมเขียวสักหน่อยนะครับแล้วก็ถ่ายออกมาได้สู้เจ้าตัว 4G ไม่ค่อยได้ครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เลนส์ depth เนี่ยที่ให้มานะครับแทบจะไม่ต่างจากการใช้ AI ของเจ้าตัว A14 ที่เป็น 4G เลยนะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยเรื่องกล้องผมชอบน้อยกว่าเจ้าตัว LTE อีกนะมันสวยกว่านะครับพูดกันตามตรงก็คือเจ้าตัว LTE มันจะสวยกว่านะส่วนการถ่ายภาพกล้องหน้าก็มีโหมดต่างๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าความสวยงามเนี่ยผมยกให้เจ้าตัว 4G เลยนะครับเรื่องของการใช้งาน 5G ก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยใช้งาน 5G ได้ลื่นๆสบายๆนะครับถามว่าแบตไหลไหมผมมองว่า 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยเพียงพอนะครับกับการเปิดใช้งาน 5G นะครับโอเค 2 รุ่นก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดจะให้สรุปง่ายๆนะครับคุณผู้ชมอยากจะได้มือถือที่ถ่ายภาพสวยนะครับเล่นเกมได้บ้างนะครับแล้วก็โซเชียลจ๋าๆเลยแล้วก็ความจุแน่นๆนะครับเก็บเกมเก็บรูปภาพต่างๆได้เยอะเนี่ยแนะนำเป็น LTE หรือว่า 4G ปกติเลยนะครับส่วนใครที่ไม่ค่อยได้ถ่ายภาพนะครับเล่นเกมบ้างอยากจะใช้งาน 5G บ้างแนะนำเป็นเจ้าตัว 5G เลยนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับซึ่งทั้งคู่นะครับจะวางจำหน่ายในความจุที่เท่ากันก็คือ RAM 4 GB นะครับ Storage 128 กันเลยนะครับ
โดยถ้า RAM ยังไม่จุใจนะครับสามารถเพิ่ม Extended RAM ได้อีก4 GB นะครับซึ่งสามารถเพิ่มได้ทั้งคู่เลยทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น LTE นะครับ
และสามารถเพิ่ม micro SD card ได้ด้วยถึง1 TB ด้วยกันนะครับส่วนเรื่องของราคาสำหรับเจ้าตัว A14 LTE นะครับหรือว่า 4G ตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,999 บาทเท่านั้นนะครับขยับขึ้นมานะครับเป็นเจ้าตัว 5G ตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับราคาต่างกัน 1,000 บาทนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันว่าจะเลือกรุ่นไหนแต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะครับใครสายกล้องใครสายแบบว่าเก็บรูปภาพเก็บวิดีโอเยอะๆเนี่ยแนะนำเป็นเจ้าตัว LTE หรือว่า 4G จะดีกว่านะครับส่วนใครที่เป็นสายเกมอยากจะเล่นเกมนานๆเนี่ยผมแนะนำเป็นเจ้าตัว 5G จะดีกว่านะครับได้ใช้งาน 5G ได้อีกด้วยนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับได้ที่เว็บไซต์นะครับ samsung.com หรือว่า Samsung Experience Store ได้เลยนะครับหรือว่าสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A14 Series นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับชอบรุ่นไหนคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะเพิ่มงบประมาณเนี่ยเร็วๆนี้นะครับเราจะมีรีวิว Samsung เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะขยับขึ้นไปเป็นเจ้าตัว A50 Series นะครับไม่ใช่ 50 ธรรมดาสิเป็น A54 นะครับก็อีกไม่นานเกินรอนะครับถ้าคำนวณไม่ผิดน่าจะประมาณสัปดาห์หน้าไม่ก็อีก 2 สัปดาห์ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและฝากคุณผู้ชมนะครับเจ้าตัว Samsung Galaxy A14 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Only Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน